ไพรผีซ่อน จากผลงานการประพันธ์ของ อาจารย์ไตรโศก เสียงรถมอเตอร์ไซค์คันแล้วคันเล่าแล่นผ่านหน้าบ้านไปตั้งแต่ช่วงตีสองตีสาม น้อยสาววัยยี่สิบเศษเจ้าของบ้านรู้ดีว่าเสียงมอเตอร์ไซค์เหล่านั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน เขาใหญ่ท้ายหมู่บ้านคือที่ที่ผู้คนส่วนใหญ่จะไปรวมตัวกันเพื่อหาเก็บเห็ดและนำไปขายในตลาดในตอนสายของวัน หล่อนเหลียวมองตามไฟท้ายที่ห่างออกไปทุกทีด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล ก่อนที่จะหันกลับมาหาหนุ่มน้องชายในวัยไล่เลี่ยกัน ที่ยังมัวแต่อ้อยอิ่งเตรียมตัวเพราะยังอยู่ในอาการมัวขี้ตา ถอนหายใจแล้วบ่นอุบให้กับความชักช้าพิลี้พิไลของเขาที่อาจจะทำให้เสียผลประโยชน์ได้ เร็วเข้าสิหนุ่มเอ้ยชักช้าแบบนี้จะไปทันคนอื่นเขาได้ยังไงกันกว่าจะไปถึงป่าเห็ดไม่เหลือแต่ขุยดินไปแล้วเหรอ ใจเย็นๆนะพี่น้อยหนุ่มเอ่ยตอบเสียงเหนื่อยหน่ายทั้งที่ยังก้มหน้าสวมถุงเท้าลูกเสือคู่เก่าขาดหลุดลุ่ยทับกับกางเกงขายาวสีดำที่มีสภาพไม่ต่างกัน พวกนั้นเขาก็หากันอยู่แต่ที่ดอยหม่นนั่นแหละแต่เราจะไปที่อื่นกันรับรองว่าไม่มีพลาด ที่อื่นที่เองว่าน่ะมันคือที่ไหนวะไอ้หนุ่ม น้อยถามด้วยความแปลกใจเพราะเห็ดที่พวกตนต้องการนั้นจะมีขึ้นอยู่ก็แต่แค่บริเวณดอยหม่น ดอยใหญ่อันเป็นแหล่งอาหารที่มีทั้งเห็ดและของป่าให้ชาวบ้านได้เก็บกินเก็บขายเธอไม่ยักจะรู้ว่ายังมีจุดอื่นให้เก็บเห็ดได้ด้วยในหมู่บ้านของตน อ้าว ก็ที่หนองดินล้วนไงล่ะพี่ หนุ่มเงยหน้าตอบพลางเลิกคิ้วสูงแสดงออกอย่างชัดเจนว่าแปลกใจในตัวพี่สาวขั้นสุด พี่ลืมไปแล้วหรือ ว่าที่นั่นน่ะมันก็เป็นดงเห็ดเหมือนกันแถมคนยังไม่ค่อยไปกันอีกด้วย เอ็งจะบ้าเหรอ หนุ่มพูดจบลิ้นยังไม่ทันเข้าปากพี่สาวก็ตะคอกถามทันควันจนเขาสะดุ้ง ที่นั่นมันป่าผีป่าอาถรรพ์ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปแต่ไม่มีเลยต่างหากล่ะใครๆเขาก็กลัวกันทั้งนั้น หนุ่มยิ้มอ่อนลุกขึ้นเดินมาหาพี่สาวแล้วกระซิบบอกเบาๆเรากลับจะกลัวว่าจะมีใครมาได้ยินทั้งที่ในเวลานั้นมีเพียงตนสองพี่น้องเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆในบ้านยังไม่มีใครตื่นทุกชีวิตยังหลับสนิทกรนเสียงดังสนั่นอยู่ชั้นบน พี่จำตะกร้าเห็ดของฉันเมื่อวันก่อนได้ไหมล่ะพี่คิดว่าฉันไปได้เห็ดมากมายขนาดนั้นมาจากไหนล่ะบนดอยหม่นอย่างนั้นหรือ <laughs> นี่ หรือว่าเอง ใช่ หนุ่มตอบพลางยิ้มกริ่ม ฉันไปเก็บเห็ดพวกนั้นมาจากหนองดินร่วนไปคนเดียวเสียด้วย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนอกจากเห็ดเป็นสิบเป็นร้อยดอกให้เราเลือกเก็บเอาตามสบาย แต่ว่า เอานะพี่เชื่อฉันเถอะนะพี่น้อยเรื่องหาอยู่หากินฉันไม่แพ้ใครหรอกนะถ้าฉันว่าที่ไหนดีที่นั่นมันก็ต้องดีจริงๆ ไปเรียบร้อยแล้วพี่ หนุ่มบอกพร้อมด้วยสีหน้าและรอยยิ้มที่มั่นใจเห็นแบบนั้นพี่สาวจึงปล่อยตามน้ำเพราะทุกคำพูดของน้องชายล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทุกประการ สองพี่น้องควบมอเตอร์ไซค์คันเก่าที่ถูกดัดแปลงสภาพให้เป็นรถสำหรับขี่ขึ้นเขาขึ้นดอยได้โดยสะดวกแล่นปูเลงไปตามทางในหมู่บ้านเส้นทางที่ขี่กันไปนั้นก็เป็นถนนดินแดงที่ตัดตรงเข้าไปยังท้ายหมู่บ้านเหมือนกับคนอื่นๆแต่เมื่อพ้นเขตของหมู่บ้านไปจนถึงแยกตีนเขา หนุ่มเลือกที่จะหักแฮนด์รถ เลี้ยวซ้ายตัดขึ้นมอเตี้ยๆแทนที่จะเลี้ยวขวาขึ้นสู่ดอยสูงที่มีแสงไฟจากท้ายรถทั้งรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ให้เห็นอยู่ลิบๆขี่กันมาได้เพียงครู่เดียวจากทางโล่งพอให้รถมอเตอร์ไซค์สวนกันได้ก็เริ่มที่จะแคบลงพุ่มหญ้าหนาที่ปกคลุมทั้งหนามไก่ให้และหนามเล็บเหยี่ยวเอาไว้บีบให้ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพราะหากไปเกี่ยวเอาหญ้าหนามที่ว่าไม่เพียงเสื้อผ้าและเส้นใยที่ไร้ความคงทนเพราะเกินอายุใช้งานจะขาดหนังใต้ร่มผ้าก็พานจะเป็นแผลเอาเสียด้วย อานุภาพของหนามที่ว่าแม้มันจะไม่ได้ร้ายแรงจนต้องทิ้งตัวลงร้องโอดโอยเมื่อต้องคมมันแต่อย่างใด หากแต่เมื่อบาดแผลที่เป็นรอยขีดบางๆกระทบกับเหงื่อใครเป็นจะต้องเจ็บแสบพานให้รำคาญใจอยู่ไม่น้อยเช่นกัน ผ่านพุ่มหญ้าพุ่มหนามใหญ่ที่ว่าคนทั้งสองก็เข้าสู่เขตป่าแพะหนุ่มร้องบอกให้น้อยส่องไฟไล่ไปตามข้างทางดูเล่นๆ เมื่อพี่สาวกระทำตามก็ต้องลองลั่นออกมาด้วยอาการดีใจ สั่งให้จอดรถเป็นการด่วน แสงสีขาวนวลและสีเหลืองสะท้อนวาวสู้ไฟให้เห็นหลายสิบนั่นก็คือเห็ดระโงกทั้งไข่เหลืองไข่ขาวรวมไปถึงเห็ดชนิดอื่นๆน้องชายได้ยินอาการดีใจของพี่สาวเช่นนั้นก็หัวเราะร่วนจอดรถให้ตามคำสั่ง เร็วเข้านะพี่ ข้างบนโน่น มีกันเป็นดงเลย กลัวเสียแต่ว่าพี่จะขี้เกียจเก็บเอาเท่านั้น เกือบสิบนาที ที่น้อยก้มๆเงยๆเก็บเห็ดใส่ตะกร้าเมื่อส่องดูแล้วเห็นว่าน่าจะไม่มีเหลือจึงย้อนกลับมาซ้อนมอเตอร์ไซค์ของน้องชายแล้วทั้งคู่ก็บิดทะยานไปด้วยความเร็วเท่าที่ถนนหนทางรวมทั้งสภาพของรถจะเอื้ออำนวย ในตอนหนึ่งไม้ไร่ที่ถูกตัดเอาไว้จนปลายแหลมโผล่ออกมาขวางหน้าแบบไม่ให้ตั้งตัว เดชะบุญว่าหนุ่มหักหลบทันไม่เช่นนั้นคงจะเสียบคอหอยจนห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนั้น แม่งเอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะดีนะที่กูยังจำได้ หนุ่มสะบดลั่นแล้วจัดการกระชากทิ้งเสียให้พ้นทางแล้วจึงขี่ไปต่อแต่แล้วเมื่อรถแล่นมาจอดสนิทดับเครื่องอยู่ที่ใต้ต้นยางนาใหญ่ ทั้งหนุ่มและน้อยต่างก็ต้องแปลกใจเมื่อมีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันจอดเอาไว้แล้วอยู่ก่อนหน้า นี่มารถของหนานงานไม่ใช่หรือไม่อยากจะรู้ว่าแกจะมาเก็บเห็ดแถวนี้ด้วย หนุ่มบ่นอุบอิบด้วยอาการหัวเสียที่มีคนอื่นนอกจากตนกล้ามาเก็บเห็ดแถวนี้ เมื่อเดินเอามือไปจับที่ท่อไอเสียก็จุปากแสดงอาการรำคาญใจ ดูท่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งเนี่ยท่อเย็นเจี๊ยบเลย ช่างเถอะยังไงเห็ดมันก็มีตั้งมากมายหนานงานคนเดียวเก็บไปไม่หมดหรอก น้อยบอกพร้อมกับเดินส่องไฟไปเรื่อยๆหนุ่มมองตามหลังพี่สาวที่เริ่มก้มๆเงยๆอีกครั้ง แล้วจึงนั่งลงบนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาก่ายเอาไว้เพื่อช่วยยันขาตั้งอีกแรงกันรถเอาไว้ไม่ให้ล้มพรางจุดยาเส้นสูดมะเร็งเข้าปอดก่อนที่จะเริ่มทำงาน อย่าเพิ่งไปไกลนักนะพี่น้อยเดี๋ยวจะหลงกันเสียก่อน หนุ่มร้องบอกแสงไฟฉายคาดหน้าผากของน้อยหันขวับกลับมาพร้อมกับตอบรับเสียงสั้นๆแล้วจึงหันกลับส่องลงพื้นดินต่อไป หนุ่มนั่งสูบยาเส้นพร้อมกับคิดอะไรเพลินๆจนกระทั่งรู้สึกถึงไอร้อนของไฟที่ไหม้มวลยาจนใกล้ถึงริมฝีปากจึงได้ดีดมันทิ้งแล้วก็ต้องใจหายวาบ เมื่อมองไม่เห็นแสงไฟของพี่สาวเสียแล้ว พี่น้อยวู้พี่น้อย หนุ่มร้องเรียกและเงี่ยหูฟังไปทั่วทั้งบริเวณ แต่ทั่วบริเวณนั้นกลับเงียบกริบ มีเพียงเสียงของริ่งหรีดเรไรที่เงียบลงเมื่อเขาส่งเสียงร้องเรียกและเมื่อส่งเสียงขึ้นอีกครั้ง หลังจากผ่านไปได้ไม่นาน มันก็ไร้วี่แววของน้อยพี่สาวคนเดียวของตน ไม่มีทั้งเสียงกู่รับและแสงไฟให้เห็นแม้แต่น้อย เอามันยังไงกันล่ะเนี่ยพี่น้อย เงียบยังไม่มีเสียงตอบรับเช่นเคย หนุ่มรีบวิ่งตรงไปยังจุดที่เห็นน้อยในครั้งล่าสุดด้วยอาการที่ร้อนรน ตรงบริเวณนั้นเป็นเนินเตี้ยๆส่องลงไปทางด้านล่างยังเห็นทางลาดลงสู่ป่าทึบเชื่อมกับก้นห้วยที่เรียกกันว่าหนองดินร่วนทั้งที่ป่าตรงนั้นไม่ใช่ป่าดิบดงทึบแต่กลับมองไม่เห็นแสงไฟของน้อยสาดส่องวูบวาบเลยสักนิดเดียว หากว่าน้อยเกิดลื่นไถลล้มลงไฟฉายคาดหน้าผากก็น่าจะยังคงติดอยู่แล้วเหตุไฉนจึงมืดมนไปเช่นนี้ นั่นไอ้หนุ่มไม่ใช่หรือยังไงวะเสียงเอ่ยทักดังขึ้นทางด้านหลัง ทำเอาหนุ่มสะดุ้งโหยงหันขวับกลับไปมองจึงพบว่าเป็นหนานงานนั่นเองที่ยืนนิ่งอยู่ข้างต้นยางนาที่จอดรถ หนานแม่มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงกันเลยปะโถนี่ถ้าฉันมีปืนไม่ทำลั่นใส่ไปแล้วหรือนี่ หนานงานเพียงหัวเราะอยู่ในลำคออย่างเยือกเย็นเท่านั้นซุ้มเสียงที่แปลงหูทำเอาหนุ่มถึงกับขนลุกวาบนึกหวาดกลัวขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เป็นอะไรไปวะท่าทางร้อนรนเชียว หนานงานเอ่ยถามเสียงเย็นยะเยือกอย่างแปลกๆหนุ่มเลือกที่จะมองข้ามบอกความร้อนใจให้ฟังเพื่อหวังให้ช่วยเหลือกันอีกแรง ก็พี่น้อยน่ะสิหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย อีน้อย ก็นั่นไม่ใช่หรือยังไง หนานงานบอกพร้อมกับส่องไฟข้ามไหล่หนุ่มไปและเมื่อหนุ่มหันเหลียวมองตามก็ต้องพบกับความแปลกใจอีกครั้ง แสงไฟฉายคาดหน้าผากของน้อยยังคงก้มๆเงยๆอยู่บนเนินดินแห่งหนึ่งที่ไกลออกไป เมื่อหนุ่มกู่เรียกแสงไฟนั้นก็หยุดชะงักแล้วหันมาทางตนพร้อมทั้งส่งเสียงกู่กลับมานั่นเป็นเสียงของน้อยแน่นอนแต่ทำไมพี่สาวของเขาถึงไปอยู่จุดนั้นได้ในเมื่อมันห่างจากตรงที่เขายืนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ต่อให้วิ่งอย่างสุดกำลังเพียงแค่ระยะเวลาแค่ยาเส้นมวนเดียวยังไงก็ไม่มีทางไปถึงได้ อ้อรออยู่ตรงนั้นก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวจะหลงกันอีก หนุ่มร้องบอกพร้อมกับทำท่าจะไต่ทางลาดเดินลัดห้วยข้ามไปหาแต่แล้วก็ต้องชะงักเท้าเมื่อมือเย็นๆของหนานงานรั้งแขนเอาไว้พร้อมทั้งคำพูดที่แหบพร่าเย็นจับขั้วหัวใจไม่แพ้กัน เดี๋ยวเอ็งมียาเส้นไหมวะของข้าร่วงหายไปตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ เออมี มีอยู่ หนุ่มตอกตะกุกตะกักพร้อมทั้งควักห่อยาเส้นยื่นให้ หนานงานรับไปพันจุดสูบด้วยอาการที่เชื่องช้าดั่งคนป่วย หนุ่มที่ร้อนใจเพราะเป็นห่วงกังวลว่าพี่สาวจะหลงไปไกลอีกจึงเร่งให้เร็วเข้า เฮ้อ ไม่ต้องห่วงหรอกอีน้อยมันไม่ไปไหนหรอกประเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ว จังหวะนั้นเอง หนุ่มถึงกับตาเหลือกเมื่อเห็นว่าควันที่หนานงานอัดเข้าปอดไปนั้นถูกพ่นออกมาจากปากและจมูกรวมทั้งลอยเอื่อยออกมาจากรูขนาดเท่าหัวแม่โป้งซึ่งเปรอะเลือดที่ลำคอซ้ำบาดแผลยังรากยาวจนคอซีกหนึ่งขาดออกจากกันแต่เมื่อขยี้ตารัวๆก็พบว่าตนเองแค่ตาฝาดไปเท่านั้น หนานงานเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจเล็กน้อยแล้วจึงยื่นห่อยาเส้นคืนให้กล่าวออกมาเสียงเย็นอีกครั้ง ไปสิเดี๋ยวข้าจะไปเป็นเพื่อนข้าเองก็ยังเก็บได้แค่นิดเดียวเอง หนุ่มบอกกับตัวเองว่าไม่ใคร่อยากจะเดินทางไปร่วมกับหนานงานเลยสักเท่าไหร่ หาใช่ว่าจะผิดใจกันมาตั้งแต่หนหลังแต่เป็นเพราะอาการแปลกๆของชายวัยกลางคนที่อยู่ตรงหน้าทำให้รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอย่างจับจิต หนานงานเดินผ่านหน้าหนุ่มไปยังเนินสูงและค่อยๆหายรับไปจากสายตา หนุ่มเดินติดตามไปอยู่ห่างๆอาศัยแสงไฟและเสียงย่ำเท้าที่ดังอยู่ทางด้านหน้าแทนเข็มทิศ ครู่เดียวทั้งคู่ก็พากันมาถึงหนองดินร่วนดินปนทรายที่พื้นผิวไร้ซึ่งความหนาแน่นบ่งบอกถึงชื่อของที่มาอย่างชัดเจน หนานงานและหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้นกันพักเดียวเสียงเดินลุยป่าหญ้าก็แว่วมาจากมอเตี้ยๆที่กั้นระหว่างจุดที่คนทั้งคู่ยืนอยู่กับเนินดินที่บอกให้น้อยรอ ต่อมาก็เป็นแสงไฟที่สาดส่องปัดป่ายแล้วเพียงชั่วอึดใจเจ้าของร่างก็โผล่ออกมาให้เห็นเป็นน้อยนั่นเองเมื่อเห็นหน้าของน้องชายน้อยร้องทักด้วยอาการดีใจเอ่ยปากถามว่าไปไหนมาเหตุใดจึงปล่อยให้หล่อนเดินเก็บเห็ดอยู่เพียงลำพัง พี่นั่นแหละฉันบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนไกลประเดี๋ยวได้หลงกันก็ไม่ฟัง ฉันสูบยาเส้นเดี๋ยวเดียวหันมาก็ไม่เจอพี่แล้ว น้อยได้ยินดังนั้นก็เลิกคิ้วสูงแสดงสีหน้าสงสัย หล่อนมองหน้าของหนุ่มก่อนจะบ่งบอกบางอย่างออกมาซึ่งพานทำให้หนุ่มนั้นทั้งฉงนและขนลุกเช่นกัน พี่ก็เดินตามหลังเองนั่นแหละ พอก้มเก็บเห็ดแป๊บเดียวเองก็หายไปเลยเดินตามอยู่เป็นนานสองนานพอรู้ตัวอีกทีเองก็กลับไปยืนอยู่ที่เดินดินนั่นแล้ว หล่อนบอกพร้อมกับชี้มือไปยังเนินสูงที่หนุ่มและหนานงานเพิ่งจะลงมาเจอแบบนี้เข้าสิ่งเดียวที่มีมันก็คือความสับสนหนุ่มเกาหัวแกรกแกรกมึนงงกับคำพูดของพี่สาวแต่เมื่อหันจะไปขอความเห็นจากหนานงานก็ต้องงงหนักยิ่งขึ้นเพราะชายวัยกลางคนที่เดินพ่นควันเคียงคู่มากับตนเมื่อครู่หายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย เสียงไก่ป่าขันแว่วมาแต่ไกลทั้งๆที่ฟ้ายังไม่ทันสางทำให้หนุ่มนั้นสะดุ้งสุดตัวเขาหันมาบอกกับพี่สาวว่าวันนี้กลับกันก่อนรู้สึกไม่ค่อยดีแต่ก็ต้องผงะล้มหงายตกใจขั้นสุดเพราะน้อยนั้นหายไปแล้วหนุ่มพบว่าตนเองอยู่เพียงลำพังท่ามกลางป่ายามเช้ามืดทั้งหนานงานและพี่สาวหายไปอย่างไร้ร่องรอยความหวาดกลัวต่อผีสางที่ไม่เคยมีมาก่อนกลับตีตื้นขึ้นในจิตใต้สำนึกเป็นร้อยเท่าพันทวีผีซ้ำด้ำพลอยเข้าไปใหญ่เมื่อไฟฉายคาดหน้าผากที่ชาร์จไฟมาตลอดทั้งคืนกลับค่อยๆหรี่แสงลงเป็นสัญญาณว่าแบตเตอรี่กำลังจะหมด ความมืดเริ่มเข้ามาแทนที่ทีละน้อยชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆผู้ที่ไม่เคยหวาดกลัวสิ่งใดกลับตกอยู่ในอาการหวาดผวาไม่กล้าแม้จะขยับตัวไปไหน ได้แต่เหลียวมองไปรอบทิศสาดแสงไฟที่อ่อนแสงลงเรื่อยๆไปตามหมู่แมกไม้ต้นนั้นต้นนี้แต่ก่อนที่แสงไฟจะดับสนิทแสงสีทองอ่อนๆก็เปล่งแสงฉาบทับขอบฟ้าให้เห็นเป็นแสงเรืองๆหนุ่มยันกายผุดลุกขึ้นเหลียวมองไปรอบทิศอีกครั้ง แสงตะวันสาดส่องให้เห็นทั่วบริเวณสว่างขึ้นตามลำดับอย่างรวดเร็ว และเมื่อมองเห็นพื้นที่ที่ตนยืนอยู่อย่างถนัดตาหนุ่มเกิดอาการเย็นวาบไปตามแผ่นหลังชนิดเกินที่จะหักห้าม เขาไม่ได้ยืนอยู่ยังหนองดินร่วนอย่างที่เข้าใจ แต่กลับเป็นสถานที่ที่แห่งไหนสักแห่งที่เขาไม่รู้จักต้นไม้ต้นตอกดูไม่คุ้นตาเหลียวมองไปทางด้านขวามีลำห้วยใหญ่น้ำไหลเชี่ยวเหลียวมองไปทางด้านซ้ายเป็นป่าดิบดงทึบ พยายามที่จะรื้อฟื้นความทรงจำอย่างไรก็นึกไม่ออกว่าที่แบบนี้คือที่ไหน เขาเคยเห็นมันผ่านตามาบ้างหรือไม่ หนุ่มหลงมายังป่าแปลกเข้าเสียแล้วโดยไม่รู้ตัว เจ้าป่าเจ้าเขาลูกช้างขอสมาอภัยหากล่วงเกินประการใดเข้าอย่าลงโทษลูกช้างแบบนี้เลย หนุ่มทิ้งตัวลงนั่งยองๆประนมมือขึ้นเหนือหัวร่ำไห้อ้อนวอนต่อสิ่งเร้นลับที่เขาเชื่อว่ากำลังเล่นงานตนอยู่ เพียงครู่เดียวก็มีลมเย็นๆพัดวูบเข้ามาใส่พร้อมกับเสียงร้องถามแสดงถึงความแปลกใจอย่างเหลือขนาด อ้าวไอ้หนุ่มเป็นอะไรหรือเปล่าวะมึงไปทำอะไรตรงนั้น พอเงยหน้าขึ้นก็พบว่าเป็นหนานงานนั่นเองหนานงานยืนอยู่กับพี่น้อยพี่สาวของตนเขาร้องเรียกมองมาทางหนุ่มสีหน้าตื่นกลัวเป็นกังวล เมื่อหนุ่มเหลียวมองรอบกายจึงเข้าใจเขานั่งขดตัวอยู่บนเงื้อมผาตั้งแต่เมื่อไรไม่ทราบถัดออกไปเพียงไม่กี่ก้าวถ้าเขาขยับกายไปทางด้านนั้นคงจะต้องดิ่งลงเหวร่างแหลกเละเป็นชิ้นๆอย่างไม่ต้องสงสัย หนุ่มค่อยๆปีนกลับลงไปหาพี่สาวและหนานงานพร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างที่ตนเจอให้ฟังทั้งเรื่องที่จู่ๆน้อยก็หายตัวไปแล้วได้พบกับหนานงาน ต่อมาก็เป็นหนานงานที่หายตัวไปและน้อยที่เพิ่งจะพบกันก็หายตัวไปอีกรวมทั้งเรื่องที่เขามองเห็นว่าตนเองนั้นนั่งอยู่เพียงลำพังกลางป่าที่ไม่รู้จักแทนที่จะเป็นหนองดินร่วนอย่างที่เข้าใจ จนกระทั่งขอร้องอ้อนวอนต่อเจ้าป่าเจ้าเขาจึงได้พบทั้งสองอีกครั้งและเห็นว่าตนเองนั้นกำลังนั่งอยู่บนเงื้อมผาเมื่อครู่ <laughs> เป็นไงล่ะมึง โดนเข้ากับตัวเอง เข็ดหลาบไหมเล่า นานงานเอ่ยถามกลั้วหัวร่อหนุ่มกำลังจะเอ่ยถามว่าที่พูดนั้นคืออะไรพอดีกับเสียงพูดคุยตะเบงเซ็งแซ่ก็ค่อยๆแว่วดังมาจากตีนเนินเหลียวดูก็เห็นเป็นชาวบ้านหลายสิบกำลังมุ่งหน้าขึ้นมาด้วยท่าทีที่ร้อนรน เป็นยังไงบ้างเจอไหม นานงานร้องถามทันที ยังเลยสองวันเข้าแล้วนี่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ชาวบ้านคนหนึ่งตอบ เกิดเกิดอะไรขึ้นหรือหนุ่มเอ่ยถามด้วยความสงสัยเพราะชาวบ้านมากมายที่เห็นอยู่นั้นไม่มีใครเลยที่แบกเอาอุปกรณ์สำหรับเก็บเห็ดติดตัวมาด้วยแต่ละคนมีไฟฉายและมีดพระเท่านั้น ซ้ำยังมีสีหน้าที่เหนื่อยล้าและเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย ก็ไอ้จ้อยนะสิหายเข้าป่าไปนี่ก็วันที่สองแล้ว ชาวบ้านคนเดิมเล่าว่าจ้อยเด็กน้อยคนหนึ่งของหมู่บ้านซึ่งเป็นหลานชายของหนานงานมองเห็นว่าเมื่อวันก่อนหนุ่มขี่รถกลับออกมาจากหนองดินร่วนแห่งนี้พร้อมกับเห็ดที่เต็มตะกร้าด้วยความโลภความอยากได้จ้อยจึงแอบเข้ามาเก็บเห็ดที่หนองดินร่วนแห่งนี้หวังจะได้เห็ดมากมายเหมือนกับหนุ่ม แต่แล้วกลับหายตัวไปเลยไม่กลับบ้านมาแล้วสองวัน พ่อแม่ที่รู้ว่าเขาเข้ามายังที่แห่งนี้จึงขอแรงชาวบ้านให้ช่วยกันตามหา ร่องรอยเพียงอย่างเดียวคือมีรองเท้ากับตะกร้าเห็ดที่วางเอาไว้ยังโคนต้นยางนาใหญ่ ในจังหวะที่หนุ่มกำลังนิ่งฟังอย่างตั้งใจหางตาของเขาก็เห็นอะไรบางอย่างไหวๆจึงได้หันกลับไปมอง แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้ต้องตาเบิกโพรงเพราะจ้อยเด็กน้อยที่หายตัวไป กำลังยักแย่ยักยันปีนป่ายขึ้นมาจากขอบผาที่หนุ่มเคยนั่งอยู่เมื่อครู่ นั่นไงนั่นไงไอ้จ้อย หนุ่มร้องบอกเสียงตื่นปรีเข้าไปหาเด็กน้อยไปถึงก็คว้าแขนเอาไว้แล้วรั้งให้เดินกลับมาหาพวกผู้ใหญ่ที่รวมตัวกันอยู่ แต่ก็ให้แปลกใจเมื่อเห็นว่าไม่มีใครเลยจะมีท่าทางดีใจเมื่อพบเห็นเด็กน้อย ซ้ำยังทำหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์อีกต่างหาก อะอ้าวเป็นอะไรกันไป หนุ่มร้องถาม มึงนั่นแหละเป็นอะไร หนานงานถามกลับเสียงราบเรียบกรอกตามองมายังข้อมือของหนุ่มที่กำลังกำแขนเด็กน้อยเอาไว้ และเมื่อหนุ่มหันมองตามก็พบว่ามันไม่ใช่มนุษย์ ที่เขากำเอาไว้แน่นที่จริงแล้วมันเป็นกิ่งไม้แห้งขนาดท่อนแขนของเด็กสิบขวบ หนุ่มตกใจตาเหลือกสะบัดมันทิ้ง โอ้ย แต่กลับมีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดระคนตกใจออกมาจากกิ่งไม้นั้นและเมื่อมองดูอีกทีหนุ่มก็ต้องสับสนจนจับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะมันกลับกลายเป็นเด็กจ้อยที่นั่งพับเพียบในสภาพที่มอมแมมน่าสงสารซ้ำยังมองเขาตาเขม็ง มึงมึงสะบัดกูทิ้งทำไม จ้อยถามเสียงเย็นเยียบใบหน้าของเด็กน้อยพลันเริ่มเน่าอืดขึ้นมาอย่างกระทันหันเบ้าตาข้างหนึ่งของเขาแตกเป็นแผลเลือดอาบลูกตาตกห้อยต่องแต่งฟันฟางที่ริมฝีปากบวมเป่งปิดไม่มิดนั้นมีคราบสีดำคล้ำเคลือบอยู่มองไปไม่น่าดู หนุ่มหันจะไปร้องขอความช่วยเหลือกับหนานงานและคนอื่นๆกลับพบเห็นเพียงน้อยพี่สาวของตนและหนานงานยืนอยู่เคียงคู่กันเท่านั้น ทั้งหนานงานและน้อยต่างอยู่ในสภาพของผีตายซาก หนานงานมีแผลขนาดใหญ่ที่ลำคอ ส่วนน้อยมีรูโหว่ขนาดใหญ่อยู่ที่กลางหน้าผากคนทั้งสองดวงตากลวงโบไม่มีลูกในตาและกำลังเดินมาหาหนุ่มช้าๆพร้อมส่งเสียงอึกอักอยู่ในลำคออย่างน่าหวาดกลัว หนุ่มวิ่งหนีสุดชีวิตเป้าหมายคือทางกลับบ้านซึ่งมีทางเดียวเขาวิ่งผ่านรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่จอดอยู่เพียงคันเดียวที่ใต้ต้นยางนาวิ่งสุดกำลังไปตามทางด่านเส้นเล็กๆที่มุ่งหน้าลงเขา แล้วเขาก็เห็นกลุ่มคนเรือนสิบกำลังมุงดูอะไรกันอยู่ที่ปากทางเข้าก่อนจะถึงพุ่มสาบเสือพอวิ่งเข้าไปใกล้ๆเพื่อขอความช่วยเหลือหนุ่มก็ต้องอ้าปากค้างกับภาพที่เห็น ร่างของชายหญิงคู่หนึ่งถูกเสียบคาอยู่กับไม้ไร่ทั้งคู่สิ้นใจแล้วอย่างไม่ต้องสงสัยซ้ำยังอยู่ในสภาพที่น่าอเนจอนาถอีกด้วย เมื่อหนุ่มมองดูดีๆเขาถึงกับต้องเข่าอ่อนเพราะร่างสองร่างที่เห็นนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเขากับน้อยผู้ที่เป็นพี่สาวไม่ผิดแน่แล้วความทรงจำบางอย่างก็หวนกลับมาในมโนสติ เมื่อวันก่อนขณะที่เขากำลังจากเก็บเห็ดที่หนองดินร่วน ที่ความกลัวว่าจะมีคนอื่นตามมาเก็บเห็ดที่ตนทิ้งดอกเล็กดอกน้อยเอาไว้หนุ่มจึงตัดไม้ไร่เสี้ยมปลายให้แหลมแล้วปักคาเอาไว้กับดินจนแน่นหนาโดยกะเอาไว้ในระยะสายตาหรือคอหอยของใครก็ตามที่ทะเร่อทะร่าขี่รถขึ้นมาที่นี่ด้วยความโลภและหวงแหนในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน ทำให้หนุ่มลืมคิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นไปอย่างถนัด และเมื่อเช้ามืดในวันนี้เอง ที่เขาและพี่สาวขี่รถขึ้นมาที่นี่ จังหวะก่อนที่จะถึงไม้ไร่แห่งนี้หนุ่มหักแฮนด์รถหลบวัตถุบางอย่างที่กองอยู่ที่กลางทางแบบกระทันหัน และนั่นเองทำให้เขาพลาดถูกไม้ไร่ที่ตนเองเหลาเอาไว้เสียบจนทะลุคอหอย ความเร็วของรถที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าทำให้มันเสียบเอาเบ้าตาข้างหนึ่งของน้อยทะลุออกท้ายทอยสิ้นใจตายอนาถตามกันไปอีกคน มึงเห็นแล้วใช่ไหมว่า มึงทำอะไรเอาไว้ เสียงเย็นเยือกแหบพร่าดังมาจากทางด้านหลังหนุ่มหันหลังไปมองจึงเห็นว่าเป็นหนานงานและน้อยรวมทั้งเด็กจ้อยที่ยืนอยู่ในสภาพของผีตายซากมองมาที่เขาเขม็ง กูกับไอ้จ้อยต้องมาตายเพราะกับดักจันไรของมึงแล้วมึงกับพี่สาวก็จะต้องมาตายเพราะความจันไรของตัวเอง <laughs> มาสิไอ้หนุ่ม คนตายแล้ว ก็อยู่แบบคนตาย อย่าไปยุ่งกับคนเป็นเลยวะ ถัดจากซากรถที่เอียงกระเท่เร่ของเขา ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของหนานงานโผล่ออกมาจากกอหญ้าข้างทาง ถัดไปอีกหน่อยร่างเน่าอืดของผู้ใหญ่และเด็กนอนแผ่ราอยู่ที่กลางทาง ทั้งคู่มีบาดแผลฉกรรจ์ที่ลำคอและเบ้าตาแบบเดียวกันกับของเขาและน้อย เสียงหัวร่อเย็นยะเยือกของหนานงานและเสียงร่ำไห้ของน้อย และสายลมเย็นๆที่พัดพาเอาเหล่าดวงวิญญาณของทั้งสี่ค่อยๆเลือนหายไปทางหนองดินร่วนป่าอาถรรพ์ ชาวบ้านที่มุงดูศพทั้งสี่ต่างก็โจษจันกันว่าปีนี้หนองดินร่วนกินคนทีเดียวถึงสี่คนช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่าหวาดหวั่นยิ่งนัก และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ไพรผีซ่อน จากผลงานการประพันธ์ของ อาจารย์ไตรโศก ขอขอบคุณในทุกการรับฟัง แล้วพบกันใหม่ ในเรื่องต่อไปครับ